โอ้โหฟ้าแลบสวัสดีครับผม ท่านผู้ชมแล้วก็ FC นะครับวันนี้ก็ มาเหมือนเดิมครับตกปลา ในบ่อ เหมือนเดิมครับ เหยื่อก็สูตรเดิม ก็ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ ตะปองกันด้วยนะครับผมขอบคุณ ท่านที่รับชมเสมอมานะครับ อ่ะไป ไม้แรกลง ฟ้าแลบฝน <laughs> จะทานไม่ทานไม่รู้นะครับไป นี่คันชุดอุปกรณ์วันนี้นะครับเป็นทุ่นท้องป๋องเหยื่อ ครับเบ็ดลอก ว้าย คำรามมาเลย เริ่มย้อนกลับแล้วดูลม โอ้โห ลมแรงมาก ไม่ไหวแล้วมั้ง โอ้ไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวเก็บของเข้าร่มก่อน ไม่ไหวแล้ว มาครับผม ฝนตอนนี้ก็เบาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังโปรยปลายเม็ดอยู่ ต่อครับ ตาลม ตีไม่ออก ไม่ได้ใส่ตะกั่วนะครับมันก็เลยตีไม่ค่อยออก ไปแล้วครับ เป็นทุ่นท้องป๋องนะครับผมอุ้ยฟ้าแลบ ฟ้าแลบ โอ้ยไม่โดนครับผม แม่ว่ากินแล้วนะ ไม่โดน มาดึงไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เอาไงครับ เอาไง เอาไง โอ้ พาขนาดนั้นยังไม่โดนอ่ะ โอ้โห พานี่กลุยกลุย จะ6 โมงแล้วนะครับ จะมืดซะอีกแล้ว นั่ง ตกได้ไม้เดียวหนีฝน โอ้โห รุนแรงครับ รุนแรงครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โดนครับ รุ่นเล็ก ใส่แว่นครับ ตัวนี้ ยกได้เลยครับนี่ ใส่แว่นครับใส่แบบในเขื่อนไม่เอาครับเดี๋ยวปล่อย โดนครับ โอ้ โดน ตัวนี้มีไซส์น้อย โอ้สระก็ยังลื่น <laughs> โอ้ไซส์ประมาณ3 ขีด ย้อย ดินเหนียวด้วยลื่นด้วย นี่ครับผม เย้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้โห โยนลงไป ไปอีกแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ทุนจมซะขนาด พาวิ่งนะครับ พาทุ่นวิ่ง ไม่ติด <laughs> พาทุ่นวิ่งไม่ติด ไม่รู้ โอ้โห โอ้โหแรงเลยครับ <laughs> แรงเลย โอ้ทับทิม ทับทิมครับ โอ้ ใสสวยเลย ยะ เฮ้ย เฮ้ย เลือด เลือด ครับ หาวิ่งจูดเลยนี่ ตัวสวยๆเลยครับ เหยื่อหมาดจะกลายเป็นเหยื่อแฉะแล้วครับตอนนี้ ฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้ปลาซิวกระเด็น เอาละครับ ไปแล้วครับตอนนี้ ทุ่นหายแล้วโอ้โห ยังไม่โดนนะทุ่นหายไปไหนแล้วนะ อ่ะแต่ขอไม้สุดท้ายแล้วครับผม ทุ่นตั้งแล้วครับ ไปแล้วครับจมไปแล้วครับ จมไปแล้วครับ ซับโอ้โห ไม่โดนครับผม อ๋อเก็บ พอแล้วครับไม่สู้ฝน ลื่น มันเป็นดินเหนียว อุ้ย หอบเป็นหมาหอบแดดเลยครับ อ่ะ ก็สรุปว่าวันนี้ก็ได้แค่สองแต้มนะครับ หลังฝนตกมาตกอยู่ 20 กว่านาทีได้แล้วมั้ง ฝนตกอีกอะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาปองกันด้วยนะครับผม ก็ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ ณัฐกรฟาร์มหนูนานะครับ ไป เดี๋ยวซื้อกินอีกครับวันนี้ <laughs> ไปครับผม เมนูอะไรได้จัดไป ลำลากันครับ สวัสดีครับ แจ๋วครับผม กลับบ้านกันเร็ว ไม่ไหวแล้ว ไม่สู้ฝนครับ